เต็มมา ขอโทษด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ได้กลับมาละ โอเค กลับมา stream อีกเช่นเคยจากเมื่อคืนที่ stream ไปก็ เหนื่อยเช่นกันคือ ตอนคลิปนี้ผมจะขอพูดสุภาพสักคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปพวกนั้นผมพูดคำหยาบหมดเลย ก็ขอโทษด้วยนะครับ เอา อ้าวไอ้ลุงน้องที่เล่นรหัสกูอยู่ สัตว์ เขา ไอ้น้องเล่นรหัสกูอีกแล้ว อ้าว ลูก ลูกน้องเล่นรหัสอีก ก็ไม่ได้ทักมาบอกพี่เลย คือลูกน้องผมให้รหัสลูกน้องไปแล้วคือตอนนี้มาเล่นมั่วไปหมดอะ เจ็ดเค เล่นได้ด้วย หมดอะไรกูเนี่ย โอ้ นั่นใครวะ ไอ้เหี้ยนี่หา